ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นจิ้งจกจำนวนมากมาย ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นจิ้งจกจำนวนมากมายแปลว่าอะไร เมื่อคุณฝันเห็น จิ้งจกจำนวนมากมายในความฝันเนี่ย คุณต้องกรี๊ดแน่ อ้ายแบบ อย่ามาไต่ตัวฉันนะ ฝันนี้เป็นฝันดีค่ะ ฝันเห็น จิ้งจกจำนวนมากมายเนี่ย แปลว่าคุณน่ะมีดวงจะ ถูกหวยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยให้คุณเนี่ยมีโชคมีลาภ คุณมีสิทธิ์จะถูกหวย ช่วงนี้ มีงานเข้ามาเยอะจนคุณเนี่ย ล้นเลยแหละ ช่วงนี้มันมีงานเข้ามาเยอะจนคุณรู้สึกแบบ เหนื่อยอ่ะ คุณมีความงานที่เข้ามาเนี่ยทำให้คุณเครียดแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยมากเลยนะ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เงินจาก คนทางไกล ท่านมีสิทธิ์ที่จะได้เงินจากคนทางไกล แล้วก็ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยก็มีความก้าวหน้าด้วยนะ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยมันจะมีความก้าวหน้าเติบโตนะ เนี่ยเป็นดอกไม้มีดวงดาวเป็นการเติบโตอ่ะ การงานหน้าที่การงานของคุณมันจะเจริญเติบโตเหมือนต้นไม้ที่มันงอกงาม คุณมีสิทธิ์ที่จะได้เจอหมอดูเก่งๆนะ ผู้ชายคนนี้เขาจะมีไม้เท้านะเนี่ยงงเลย แล้วเขาก็จะดูดาวบนท้องฟ้าว่าตอนนี้ ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งไหน คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอ หมอดูเก่งๆฝันเห็นจิ้งจกจำนวนมากเนี่ยเอ๋ขอตีนะว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากคนต่างชาติคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ช่วงนี้มีงานหนักๆเข้ามาเยอะเนี่ยทำให้คุณเนี่ย ค่อนข้างเครียดอะ เหมือนคุณค่อนข้างเครียดจนไม่สบายอะคุณทำงานหนักมากอะจน เนี่ยเหมือนคุณอะมีงานเข้ามาเยอะเลยนะจนคุณรู้สึกว่า ไม่มีเวลาให้เรื่องความรักอะเหมือนคุณทำงานหนัก คุณทำงานหนักแล้วคุณก็ไม่มีเวลาให้เรื่องความรักสิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยแบบ จะว่าฟุ้งซ่านได้ไหม เอ๋ว่ามันก็เหมือนกับว่าคุณอะทำงานหนักมากจนคุณไม่สบายอะ คือคุณแบกรับหน้าที่ คุณทำงานหนัก งานที่คุณทำเนี่ยมันก็เป็นงานที่สำคัญนะ เหมือนงานที่คุณทำมันก็เป็นงานที่สำคัญน่ะ แต่คุณก็มีเกณฑ์จะถูกหวยนะ เลขนำโชคเนี่ย เอ๋มองว่าเป็นเลข88 22 99นะเนี่ย 99แล้วมันก็มี88แล้วก็มี2ด้วยอ่ะ เลขนำโชค288 288รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจ กรุณาแอดไลน์มาเอ๋จะทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ